สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงวันทนียา วัชรีอุดมการ แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูประจำโรงพยาบาลไทยนครินทร์ สำหรับวันนี้นะคะ หมอจะมาแนะนำในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนหลังได้รับการรักษาโรคมะเร็งเต้านมด้วยวิธีการผ่าตัดฉายแสงและเคมีบำบัดค่ะ ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้และพบได้บ่อยก็คือภาวะแขนบวมและภาวะข้อไหล่ติดค่ะ ภาวะแขนบวมสามารถเกิดขึ้นได้ทันทีหลังผ่าตัด อาจจะเกิดขึ้นได้ สองถึงสาม เดือนหลังผ่าตัดไปจนถึง ยี่สิบสี่ เดือนได้ และมักจะเกิดกับผู้ป่วยที่ผ่าตัดเต้านมออกทั้งหมด หรือผู้ป่วยที่มีการเลาะน้ำเหลืองบริเวณต่อมรักแร้ออก ส่วนภาวะข้อไหล่ติดนั้นจะเกิดขึ้นหลังจากผ่าตัด เพราะว่าผู้ป่วยอาจจะมีการเจ็บแผล หรือว่าไม่ได้มีการขยับแขนที่ถูกวิธี ก็จะสามารถทำให้เกิดภาวะข้อไหล่ติดขึ้นได้ จะรู้สึกปวดตึงหนักบริเวณต้นแขนหรือว่าบริเวณมือ ที่สังเกตได้ก็คือเครื่องประดับจะรู้สึกคับมากขึ้น ส่วนภาวะข้อไหล่ติดนั้นอาจจะนำไปสู่อาการปวดบริเวณรอบหัวไหล่ กล้ามเนื้อแขน หรือบางรายนั้นอาจจะมีอาการปวดปลายประสาทบริเวณมือร่วมด้วยค่ะ ก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ดังเดิม สูญเสียภาพลักษณ์ และสิ่งสำคัญที่ตามมาอาจจะทำให้เกิดการวิตกกังวลหรือภาวะซึมเศร้าได้ค่ะ ผู้ป่วยสามารถเริ่มออกกำลังกายได้ทันทีเมื่อพร้อม ซึ่งโดยทั่วไปก็จะประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังทำการผ่าตัด แต่ว่าการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดที่ดีจะทำให้ผู้ป่วยคุ้นชิน และสามารถเริ่มออกกำลังกายได้ทันที ร่วมกับการวางแผนและวางโปรแกรมกับแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู นักกายภาพบำบัดค่ะ การออกกำลังกายที่ถูกต้องนะคะ ควรเริ่มต้นอย่างช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป เพราะการออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยด้วยค่ะ หากระหว่างออกกำลังกายมีอาการผิดปกติเกิดขึ้น เช่น ปวดบวมบริเวณแขน หน้ามืดใจสั่น ควรปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดค่ะ ข้อพึงระวังก่อนการเริ่มออกกำลังกายนะคะ ก็คือผู้ป่วยจะต้องมีสัญญาณชีพที่ปกติ ได้แก่ความดันโลหิตและชีพจรจะต้องไม่ช้าหรือเร็วเกินไปและไม่ผิดจังหวะ นอกจากนั้นต้องไม่มีอาการเวียนหัวหน้ามืดใจสั่น หรือมีอาการคลื่นไส้อาเจียนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนออกกำลังกายค่ะ ท่าบริหารสำหรับฟื้นฟูสมรรถภาพหลังการผ่าตัดมะเร็งเต้านมขณะรักษาตัวอยู่ภายในโรงพยาบาล ท่าสำหรับบริหารลดบวมแขน ท่าที่หนึ่ง นอนโดยวางแขนข้างที่ผ่าตัดสูงกว่าระดับหัวใจประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า องศา กำมือเกร็งกล้ามเนื้อแขนและหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นแบมือออกพร้อมคลายกล้ามเนื้อแขนและหายใจออกช้าๆ ท่าที่สอง นอนหงาย วางแขนไว้เหมือนเดิม จากนั้นค่อยๆงอศอก ให้มือแตะหัวไหล่ แล้วค่อยๆเหยียดศอกออกมาวางราบลง ท่าที่สาม ผู้ป่วยนอนหงาย แขนวางข้างลำตัวทั้งสองข้าง ยักไหล่สองข้างขึ้นพร้อมกัน แล้ววางลง ทุกท่าบริหารที่กล่าวไปแล้วนะคะ ให้บริหาร ห้าถึงสิบ ครั้งต่อรอบ หนึ่งวันสามารถทำได้สามเวลาคือเช้ากลางวันเย็น ต่อไปจะเป็นวิธีการสอนนวดแขนเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนและลดบวมนะคะ ยกแขนข้างที่ผ่าตัดขึ้น จากนั้นค่อยๆนวดไล่จากปลายนิ้วมือทุกนิ้ว ขึ้นไปที่แขนต้นแขนอย่างเบามือ วิธีการนวดแบบนี้ให้ทำประมาณ ยี่สิบ ครั้งต่อรอบ วันละ สาม รอบ โดยการนวดนี้จะต้องนวดในภาวะบวมในระยะเริ่มต้น เนื่องจากหากปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลานาน จนบริเวณที่บวมมีลักษณะแข็ง การนวดเพื่อลดอาการบวมจะไม่ค่อยได้ผลค่ะ แต่หากถ้ามีอาการแขนบวมแดงอักเสบ ควรพักการนวดแขนเอาไว้ก่อน ท่าบริหารสำหรับป้องกันข้อไหล่ติด ท่าที่หนึ่ง ท่าหมุนหัวไหล่เข้าออก ทำโดยงอศอกแล้ววางแขนบริเวณหน้าท้อง จากนั้นค่อยๆกางแขนออกจากลำตัวไปถึงจุดที่รู้สึกตึงๆบริเวณรักแร้ แล้วกลับมาวางที่เดิม ท่าที่สอง ท่ายกแขนขึ้นลง ทำโดยให้ผู้ป่วยหายใจเข้าลึก จากนั้นยกแขนไปจนจุดที่รู้สึกตึง แล้วค่อยๆลดระดับแขนลงพร้อมกับหายใจออก ท่านี้สามารถทำได้ในทั้งท่านอนและท่านั่ง หากไม่มีอาการเวียนศีรษะ ท่าที่สาม ท่าแกว่งแขนเป็นวงกลม ให้ผู้ป่วยยืนแยกขาเล็กน้อย จากนั้นก้มตัวไปข้างหน้า แขนข้างที่ไม่ผ่าตัดให้จับโต๊ะหรือเตียงเพื่อการทรงตัว จากนั้นแขนข้างที่ผ่าตัดให้ปล่อยห้อยลง แกว่งแขนข้างที่ผ่าตัดเป็นรัศมีวงกลมตามเข็มนาฬิกา ห้าถึงสิบ รอบ และหมุนทวนเข็มนาฬิกาอีก ห้าถึงสิบ รอบ ท่าที่สี่ ท่านั่งเอื้อมแขนไปด้านหน้า ให้ผู้ป่วยนั่งบนเตียงหรือเก้าอี้ มือวางบนผ้า แล้วใช้มือเลื่อนผ้าออกไปด้านหน้าอย่างช้าๆ พร้อมกับโน้มตัวและศีรษะไปด้านหน้าจนรู้สึกตึงบริเวณรักแร้ แล้วเลื่อนผ้ากลับเข้าหาตัวอย่างช้าๆ ท่าทั้งหมดที่กล่าวมานี้สามารถทำได้รอบละ ห้าถึงเจ็ด ครั้ง และทำวันละ สาม รอบ เช้ากลางวันเย็น ท่าบริหารทั้งหมดนี้นะคะที่สอนมาเป็นท่าบริหารที่สำหรับผู้ป่วยที่ยังพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล และสามารถเริ่มได้ทันทีเมื่อพร้อมค่ะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาสอนท่าบริหารหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว และสามารถเริ่มทำได้หลังจากผ่าตัด สอง สัปดาห์ค่ะ